ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT รถจดทะเบียนปี 54 นะครับใช้งานนะครับ น้อยๆเลยนะครับตัวนี้ก็เก็บงานปรับสภาพทำสีนะครับราคาเพียง 290,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า FC ท่านใดที่สนใจนะครับเราส่งให้ฟรี300 กิโลนะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับแน่นๆนะครับ เสียงเครื่องเพราะมากครับเฟืองท้ายเสียงเฟืองท้ายแทบไม่ได้ยินเลยนะครับคันนี้ สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับนัทมีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT นะครับมาแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับไปดูสภาพรอบคันมาช่างน้อยมา วันนี้นะครับก็รถคันนี้นะครับก็เก็บงานนะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นยางเดิมๆนะครับยางเดิมๆคู่กับตัวรถนะครับสภาพยางโดยรวมก็สักประมาณ ยางหน้า 60% นะครับส่วนยางหลังก็ประมาณสัก 75% ถึง 80% ได้นะครับรถคันนี้เราก็ได้ตรวจเช็คทำสีใส่ท่อซิ่งนะครับเปลี่ยนถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับอุปกรณ์2ชิ้นครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวน5ใบครับราคาของคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 290,000 บาทครับ 290,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวนัดให้ช่างน้อยนะครับเป็นคนทดสอบระบบ ของรถคันนี้ให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้ใช้งาน 1,590 ชั่วโมงนะครับไป ช่างน้อยขึ้นรถเลยนะครับสตาร์ทได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น คูโบต้า L3608 นะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบ Direct Injection ครับ2เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับระบบเกียร์นะครับก็จะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังจับขั้วแบตใหม่ ขั้วแบต <coughs> ได้จับขั้วแบตใหม่นะครับก็ระบบ เกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ ขั้วแบตไม่แน่นนะครับ ก็ทำให้ไฟเดินไม่สะดวกครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับตัวนี้ได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วย นะครับ เครื่องดังเพาะเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับรถจอดอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ใบมีดเร็วครับหางปกติครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ power ครับ รถรุ่นนี้นะครับก็เป็นรถไถขนาดกลางนะครับเหมาะสำหรับ ลงไร่ไถสวนนะครับทำนาตัดหญ้านะครับทางโซนทางใต้ก็ ชอบนำไปตัดหญ้าครับเป็นรถนะครับยอดนิยมนะครับของคูโบต้าอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ2ไฮครับ ไถไปนะครับแล้วก็ดันกลับมาครับ ดูครับควันนะครับไม่ไหลเลยนะครับ เฟืองท้ายเงียบมากครับคันนี้นะครับ 290,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นัดส่งให้ฟรี300 กิโลนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นการทดสอบระบบครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT รถจดทะเบียนปี 54 นะครับใช้งานนะครับ น้อยๆเลยนะครับตัวนี้ก็เก็บงานปรับสภาพทำสีนะครับราคาเพียง 290,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า FC ท่านใดที่สนใจนะครับเราส่งให้ฟรี300 กิโลนะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับแน่นๆนะครับ เสียงเครื่องเพราะมากครับเฟืองท้ายเสียงเฟืองท้ายแทบไม่ได้ยินเลยนะครับคันนี้ ชัดเจนครับ เหมือนเดิมครับหลังจากไถไปดันกลับนะครับเราก็จะชนตอนะครับเราใช้เวลาที่พอสมควรนะครับเพื่อให้วาล์วน้ำนะครับให้ปั๊มนะครับให้วาล์วน้ำนะครับให้เครื่องยนต์มันร้อนนะครับเพื่อเราจะได้ตรวจเช็คเรื่องระบบน้ำนะครับต่างๆได้นะครับดูระบบคลัตช์ครับ คลัตช์ดีนะครับเกียร์1ครับเกียร์2เกียร์3นะครับ เกียร์4ครับนะครับคือการทดสอบแบบนี้นะครับก็เป็นความรู้ให้กับลูกค้าที่เป็นมือใหม่นะครับเวลาที่เราซื้อรถนะครับแค่วิ่งเดินหน้าถอยหลังมันไม่รู้นะครับเรารีวิวนะครับ ให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันที่นั่งดูอยู่ที่บ้านนะครับเหมือนได้มาลองระบบรถเองกับทางร้านนะครับไม่ตรงตามรีวิวนะครับไม่ตรงปกนะครับเรายินดีคืนเงินนะครับตรงนี้นะครับเงื่อนไขนะครับของเราออกเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับมัดจำไม่เกิน300กิโลมัดจำแค่ 10,000 บาทนะครับส่วนที่เหลือไป test รถแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บตังค์หน้างานนะครับการทดสอบคลัตช์นะครับการทดสอบคลัตช์เมื่อกี้ก็ดูว่าคลัตช์ดีไหมถ้าสมมุติว่าถ้าคลัตช์ลื่นเนี่ยเวลาเราชนตอไปจะมีแต่เสียงเครื่องยนต์ครับ โอเค น้อย ดึงเพลา PTO ออกให้พี่หน่อยดึงปลอกเพลาออก นะครับดูชุดท้ายครับ นี่ครับเต็มๆนะครับโอเค 1,590 ชั่วโมงนะครับ ทางน้อยจะโยกลูกปืนล้อนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับพวกจุดรั่วซึมต่างๆนะครับก็ทีมช่างก็ตรวจเช็คให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจได้เลยครับเอาไปคือพร้อมใช้งานนะครับสำหรับรถออกไปจากอู่ณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์แน่นๆนะครับก็ เป็นการตรวจเช็คทุกจุดทุกระบบนะครับให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันแบบชัดเจนนะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT ครับรถสวยสภาพดีครับตัวนี้นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเราจัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับรถไม่ตรงตามคลิปตามรีวิวไม่ตรงปกนะครับเรายินดีคืนเงินนะครับฝากไว้ด้วยครับที่ 091-861-1191 นะครับเรายังมีรถและอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกหลากหลายให้กับลูกค้าได้เลือกกันนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ